สวัสดีครับพี่น้องที่รักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเช่นเคยนะครับ กับเจ้าหลิวนะครับ ก็เอาเส้ามาลองนะครับ <laughs> ไม่เคยใส่เส้าสักทีนะครับ มีแต่ใส่ตามพุ่มไม้นะครับ ก็ต้นสูงก็ไม่ค่อยขึ้นนะครับ ก็มาลองดูครับมาใส่ตรงนี้นะครับ พี่น้อง ก็มากับ อาจารย์ตู้สองท่านนะครับ เซียนฟิกกับคุณพ่อเก๊กนะครับ ก็ไป สายนกชวานะครับ <laughs> เอาก็ว่ากันไปแล้วครับ ก็ รักชอบทั้งสองอย่างนะครับ ก็ ไม่เป็นไรนะครับ เล่นได้ ผมก็เล่นนะครับ ก็ โอเคนะครับเอาไว้ประมาณนี้ครับดู เจ้าหลิวนะครับ จะ จัดแต้มได้ไหมนะครับ วันนี้ ก็โอเคครับ มาใกล้บ้านตัวเองนะครับ มา บ้านโนนสว่างนะครับ ตรงข้าม โรงเรียนนานาชาตินะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม ก็โอเคครับ ครับ เจ้าหลิวก็ขันแล้วนะครับ นกป่าก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ จานตู้ก็ใส่ฝั่งนี้นะครับ ผมก็คงจะไปเอา รถมาจอดใกล้ๆนะครับ ผม ก็เรียกใส่กันอยู่นะครับ นี่ครับ ครับ เจ้าหลิวก็เรียกนะครับ นี่ครับ แต่ไม่ยอมลงนะครับ ฝั่งนั้นนะครับ เอาไว้ประมาณนี้นะครับ เพื่อจัดแต้มนะครับ เจ้าหลิว เผื่อหมานครับพี่น้อง ครับ เข้าแล้วมั้งครับ อ๋อผมก็บังนิดนึงนะครับ คูครับ นี่ครับ เรียกแล้วครับ ครับ เจ้าหลิวครับ เรียกยาวเลยครับ ครับก็ย้ายมาหมายใหม่นะครับ มาใส่ตรงนี้นะครับ มาดูเจ้าสามกุกแกมนะครับ โอเคครับ ก็มีเรียกแล้วนะครับ เจ้าหลิวนะครับ สามกุกก็ขันอยู่ตรงนี้นะครับ เข้าร่วมแล้วครับ เข้าร่วมแล้วครับ คูครับ นี่ครับ เข้าแล้วครับ ยังไม่เห็นกระโดดเลยครับ ถูกแล้วครับ ครับ คูแล้วครับ เจ้าสามกุกแน่นอน ไปดูด้วยกันครับ ตามเจ้าสามกุกนะครับ สามกุกแกมนะครับ โอเคนะครับ ถูกแล้วครับ ว่าอาจารย์ตู้บอกว่า เจ้าสามกุกแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันอยู่ตรงนี้นะครับ ไปดูตัวกันครับ ถูกแล้วครับ เจ้าสามกุกนะครับ โอเคครับ พี่น้องลงไปดูตัวกัน อยู่ที่พักนะครับผม เรียบร้อยครับ เจ้าสามกุกแกมครับ อาจารย์ตู้บอกว่าชัวร์แน่นอนครับ นี่ครับ เป็นเสียงกลางนะครับ กลางมหาเล็กนะครับ ก็ไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเก็บนกเข้าถุงผ้าเขียวก่อนครับ รอชมอีกนะครับ เจ้าหลิวต้องไปใส่ฝั่งนี้อีกนะครับ โอเคครับ นี่ครับ สวยนะครับ ดูหน้าตาครับพี่น้อง นี่นะครับ ยังมีขนดำๆอยู่หน้าอกนะครับ เสี้ยนสอนะครับ ตัวนี้นะครับ ดูครับ ไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับผม ครับ ก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับ นกมาจับตรงนี้ดีนะครับ อีกตัวหนึ่งก็อยู่บนนี้นะครับ โอเคนะครับผม รอดูชมผลงานให้หลิวจะทำ 2 แต้มได้ไหมนะครับ วันนี้ก็จัดไปแล้ว 1 แต้มนะครับ ครับ ก็คงจะได้เอาลงนะครับ เพราะว่ามีคนนะครับ อยู่ตรงโน้นนะครับ โอเคครับ เจ้าหลิวนะครับ ก็จัดไปนะครับ วันนี้ 1 แต้มนะครับ ก็คงเป็นเจ้าสามกุกนะครับ ก็โอเคครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิป ทำคลิปใหม่ๆ ทำคลิปดีๆ มีสาระมาฝากพี่น้องนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อทราบข้อมูลใหม่นะครับ ก่อนใครนะครับ ก็ส่วนกับผมกับอาจารย์ตู้นะครับ วันนี้ก็คงจะเอาไว้ประมาณนี้นะครับ โน่นนะครับ เดินไปเก็บนกแล้วนะครับ อาจารย์ตู้นะครับ โน่นนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ อาจารย์ทุกท่านนะครับ FC ทุกท่านครับ ที่เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ในไทยบ้านนะครับ ก็คงเอาไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ขอสวัสดีครับ